เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่ หนึ่งโดยวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ห้า คน มีผู้เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรเกียรติคุณ รางวัลนักวิจัยนวัตกรรมสร้างสรรค์ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่ง คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งในภาคเช้าและภาคบ่ายรวม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คน จากนั้นได้พระราชทานทุนภูมิพลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบ่งเป็นประเภทรางวัลเรียนดีและประเภทส่งเสริมการศึกษารวม ยี่สิบสี่ คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแล้ว นับว่ามีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะออกไปประกอบอาชีพการงาน สร้างความสำเร็จให้แก่ตนเองและส่วนรวม การที่บัณฑิตจะทำงานที่ตนรับผิดชอบให้สำเร็จลุล่วงและบังเกิดผลเป็นประโยชน์ได้อย่างแท้จริงนั้น นอกจากจะต้องหมั่นแสวงหาความรู้เพิ่มเติม และตั้งใจฝึกฝนปฏิบัติให้มีความเชี่ยวชาญชำนาญอยู่เสมอแล้ว ยังต้องมุ่งกระทำแต่เฉพาะการงานที่สุจริตที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์ไม่ก่อให้เกิดโทษเกิดความเสียหายทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นด้วย หากบัณฑิตทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งที่พูดนี้ แล้วนำไปปฏิบัติให้ตลอดต่อเนื่อง ก็จะสามารถประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นประโยชน์ที่แท้ คือเป็นความเจริญมั่นคง ทั้งแก่ตัวท่าน แก่งานและแก่ประเทศชาติของเรา หลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตร พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย ทุนการศึกษาในพระบรมราชานุเคราะห์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ่านมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทุนการศึกษามูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารี ประเภทยกเว้นค่าเล่าเรียนตลอดหลักสูตรและทุนการศึกษาพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชา เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายรายงานผลการศึกษา แล้วทรงฟังคณบดีคณะศึกษาศาสตร์กราบบังคมทูลรายงานผลการจัดโครงการเพื่อพัฒนาทักษะนักเรียนและครู โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ปีการศึกษาที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่จัดกิจกรรม ความรู้สู่น้องครั้งที่ ยี่สิบ และศึกษาพัฒนาครั้งที่ สิบหก ที่โรงเรียนตชดบ้านคลองน้อย ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอกจากจะช่วยพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนตชดได้แล้ว ยังช่วยฝึกทักษะให้นักศึกษาได้รู้จักแก้ไขปัญหา และจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วย